Never let it go. Lose yourself in the music the moment you own it. You better never let it go. You only get one shot. Do not miss your chance to blow.
เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกับผม heart rocket คนเดิมนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Team Fortress Touch Break Update Yo ทุยใช่ไหมเนี่ยอ๋อก่อนอื่นเรามาดูของกันก่อนนะฮะ อันนี้ ตอนแรกผมก็มาประมาณเพิ่งเล่นประมาณทำไมมันค้างอ่ะ อ้าวเฮ้ย ผมก็ไม่ได้ปรับ full screen นะฮะ เพราะโปรแกรมตัวนี้มัน อัด full screen ไม่ได้ โยโย่ เฮ้ยค้างเว้ย โอเค ได้แล้วนะฮะ เนี่ยของ แต่ก่อนผมมีแค่ตัวนี้นะฮะ ไอตัว3บวก30บวกเท่าไหร่วะ บวก91นะฮะ ไอแล้วก็นี้แล้วก็บวก3บวก90อ๋อแสดงว่านี่บวก90อันนี้ผมมีแค่4อันนี้ เอ้ย5อันนี้นะฮะ ไอกล่องแล้วก็ไอตัวนี้ นอกนั้น อันตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่สดๆใหม่ๆร้อนๆมันๆนะฮะ อันนี้เลเวล5นี่เลเวล5นี่วะ ตัวไหนดีกว่าเนาะ โอ้ อ่ะตัวนี้ก็เหมือนกันเหมือนเดิมแหละนะฮะ ผมได้ของมาจาก เซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะฮะ พิมพ์ไปพิมพ์พูดไปว่าอะไร เครื่องหมายตกใจ give item อะไรนี่แหละ ลืมแล้วนะฮะ ไปดูมาเนี่ย โอ้โห นี่จำแมวเลย เฮ้ย เดี๋ยวเรามาเล่นเซิร์ฟเวอร์กันดีกว่านะครับ อยู่ตรงนี้โคตรร้อนเลยบอกเลย ไม่ได้เปิดพัดลม ไม่ได้เปิดอะไรทั้งสิ้น โอ้ย เป็นโหมดของ MVM หรือเปล่าดีไหม ไม่เอาธรรมดาดีกว่า ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรมากนะ คนมันขอมานะ <laughs> ไอมันชื่ออะไรวะ ลืม ไอที่มันขอมาเนี่ย ตื้อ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 เฮ้ย เซิร์ฟอะไรวะ อย่าบอกนะได้โหลดอีกเนี่ย ถ้าได้โหลดเราเลิกเลยนะเนี่ย ได้โหลดครับ ได้โหลด เลเมนตุกะดะ if you know ไม่ใช่แล้ว อืด นั่นไงว่าแล้ว ตรงค้าง เสร็จแล้วก็ไม่มีอะไร โอเค ตัดไปนู่นเลย โอเคนะฮะ เข้าเซิร์ฟแล้วนะครับกำลังมันอยู่เลย เดี๋ยวทำไมไม่เต็มวะ โอเค ได้แล้ว เสียงอย่างดังเลยนะ เดี๋ยวขอลดเสียงเกม ผมชอบเล่นสเกลมากสุดครับ มันดี ไม่มีจ่ายตังค์ ควงทั้งมัน แมปเหี้ยแล้วเนี่ย ผมไม่เคยเล่นเลยนะเนี่ย <laughs> จริงๆนะครับ ผมเพิ่งเล่น เล่นมาไม่กี่ปีเอง โอ้ยไม่ใช่แล้ว เฮ้ย มีคนแถวนี้ไหมวะ เฮ้ย ปิงกูเท่าไหร่ เฮ้ย ไม่มีปิงบอกเลยเหรอ เฮ้ย TH1 เราต้องพูดคุยกับเขาหน่อยแล้ว Hi motherfucker ใช่ <laughs> เฮ้ย ปลายหัวขาด สปายหัวขาด โดน sniper สอย เฮ้ย ไม่มีคนมาเลยเนี่ย เอาจริงๆ ไปไหนหมดวะ อะฮืออะฮือ มาแล้วหรือยัง มาแล้วหรือยัง มาหรือยัง ทำไมถึงเล่นอยู่คนเดียว เฮ้ย spy จริงเปล่า โอ้ย เอาเงียบเงียบ เฮ้ย เฮ้ย เสียง snipe เอา นี่ไง นี่ไง เอา มันตายเอง หรือว่าฆ่า เอ้ย
Alert. The control point is being contested.
เอ้ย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 พูดเล่นพูดเล่น พูดเล่น อ้าว อุ้ย เล่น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 นะเล่นเล่น เย่เล่นเล่นไม่เอาจริงเลย เล่นสักกี่ตาดีเนาะเล่นประมาณ8 นาทีดีไหม <laughs> ไม่ใช่นะ ตานี้จบแล้วกันนะฮะอีก1 นาที นี่ถือว่าแถมให้ทุยแถมให้อะไรน้อยขนาดนี้เอ้ย สเกล เฮ้ย ทำไมมี2 คนวะ spy เปล่าเนี่ย อุ้ย อุ้ยเฮ้ย อุ้ย <laughs> ว่าจะเป็นพันธมิตร แต่ก็ไม่ดี เปลี่ยนตัวดีไหมเนี่ย มันสู้กันแล้วครับ มันสู้กันแล้วครับ ตัวไหนดีวะ Rocket Jump ไม่เอาครับ ตัวเดิมแล้วกัน มันฟุดฟุด อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  นะฮะ เอ้า เฮ้ย
Get on the freaking point, dumbass!
นะ เดี๋ยว งงแป๊บ แล้วเดี๋ยว งง งหนักครับ งงหนัก Victory. อยู่ไหนสเกลเมื่อกี้เห็นอยู่นะ เห็นอยู่นะ โอ้ยหัวร้อน มันร้อนจริงแหละ ตืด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 ออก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 เซิร์ฟขี้ขี้กากาก เอ้ย ตัดไปเลยครับตัด ก็ได้แล้วนี่ เฮ้ยเฮ้ย โอเค รู้สึกว่าตัวนี้มันไม่สุดนะฮะ มู มันหนาว อะไรดีวะสปายแล้วกัน4กด1นะฮะ4กด1 <laughs> ตืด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  ผมชอบเพลงมันมากเลยฮะUndertale นะฮะเพลงมันที่สุดยอดเลย เอ้า เล่นอะไรกัน เอ้า ไม่ฆ่ากันเหรอ เออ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  เฮ้
Come on, man!
บางทีทีมบางทีมันก็ไม่มีอะไรน่าเล่น <laughs> มันก็แล้วแต่คนนะ แต่ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะผมไม่ได้ค่อยเล่นนะครับ อันนี้ความคิดนะ อันนี้ความคิด ก็ไม่อยากเล่นเท่าไหร่หรอก คนขอมา เฮ้ย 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 เปลี่ยนตัวดีกว่า เป็นเฮฟวี่ แซนด์วิช ถ่ายรูป แป๊ะ เอ้า ทำไมตัวนี้ไม่มีอันหัวปะ เดี๋ยว ไม่ใส่เหรอ เฮฟวี่ เฮฟวี่ นี่ เอ้า ใส่หัวฟักทอง ใส่ด้วยเลยไหม ไม่เอา ใส่ตาดีกว่านะ มันไม่มีอะไรเล่น <laughs> ถ้ามันเป็นพันธมิตรกันก็ไม่มีอะไรเล่นเท่าไหร่ งอมงอมงอม งอมงอมงอม เฮ้ย โปรแกรมอัดอยู่ไหมวะ เดี๋ยว เมื่อกี้เป็นไร เมื่อกี้เป็นไร อ้าว ก็ไม่มีอะไรละ 10 นาทีแล้วนี่หว่า โอเค ต่อ ทำไมมันยิงกันไม่ได้ ยิงกันไม่ได้ อยากลองเหรอ อยากลองเหรอ สปายมัน นั่นไงว่าแล้ว ยิงแม่แม่ เอาไม่ตายยากจังวะ มานั่งคิด มันไม่มีอะไรเล่นนะ เราไปเล่นเซิร์ฟอื่นกันดีกว่า ของก็ยังไม่ได้เนี่ย อู้ อะไรวะ เซิร์ฟไหนดี เซิร์ฟอะไรบ้างที่มันดีวันนี้ เฮ้ย นั่นไง ว่าแล้วมันต้องค้าง ไม่ค้างละ โอเคเข้าละ โอเค สเกลครับถ้าด่านแบบนี้มันคนโคตรน้อยเลย อุ้ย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  ไม่ มึงเล่นอะไรกันเนี่ย โอ้ย สอยกลางอากาศไม่ได้ครับ อู้เป็นพันธมิตรกันหมดเลยนะ เราเรื่อยไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไม่มีอะไรจะพูดนี่แหละ กูตาย ปรัตตตตตตต อะไรดีวะนี่ sniper เอชาร์ เกือบเฮดแล้ว ปรอ ไประเว้ย ดิ่งแมวเอือ เอ๊ะทำท่าละไล่ลำดาบโอ้โหแถวนี้มืดมากในบ้านนะเอ๊ะไม่ได้เปิดไฟอะไรเลยเดี๋ยวรอให้ มันไม่มีอะไรเล่นเห็นไหม มันก็เป็นพันธมิตรกันเอา แล้วแขนไปโดนอะไรวะ แขนไปโดนอะไร ธนูเราหรือเปล่า เอ้าเดี๋ยวอ๋ออันนี้นึกว่าอะไร ปัก ไม่อยากเล่นไพโลนะสายตีใกล้นะไม่ชอบไม่ชอบ I don't like it มีใครนะ เมดิ เมดิอยู่นั่นแหละ เฮ้ย นี่ควงควงควง ควง เออค้างโอ้ย โหกระตุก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  ราชันซา เดี๋ยวรอจังหวะครับรอจังหวะครับตอนนี้เขาไม่รู้ว่า เราเป็นใครมาจากไหนแต่ ไม่โดน ไหนวะ ไหนวะ นี่ โอ้ยโอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว แล้วไปยิงตัวเองทำไมวะ เอ้ย ไปอย่างนั้นแหละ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 กูอยู่นี่แหละ กูอยู่นี่แหละ รอให้มันดันแล้วไปเลยทีนี้ มันแน่นอน <laughs> เออ thanks เอา
Move out! Move up, move up, move up! Gear forward!
go go go
Charge!
เต็มเต็ม เอ้ย ยิงเข้าไปอีกนัดหนึ่ง อะไรอะไรไม่ได้มาแย้ม อย่าแย้มพี่ ดีไหมล่ะน้องอุ้ยอุ้ยอุ้ย เออ เออเออเอ้ยเดี๋ยวแม็กมัน reload อยู่ เอามันไล่ดาบอยู่ด้านหลังนี่หว่าอะไรวะ โอเค มันก็ไม่มีอะไรน่าจะเล่นแล้วนะเพราะมันเป็นพันธมิตรกันหมดเลย เขาพากันเป็นพันธมิตรกันแต่กูนี่แหละไม่เป็นคนเดียวโอเคนะ ทีมประเทศก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ทำเหมือนโทรศัพท์ดีไหม <laughs> ขี้เกียจปิดอะไรมาเนี่ย <laughs> อย่าไปขึ้นบ๊ายบายโอ้16 นาทีเลยเว้ย